ขณะที่ทางด้านของศูนย์อนามัยที่ สิบสอง จังหวัดยะลานะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมค่ะในงานประชุมมหกรรมวันสำคัญ วัน vitamin A มองโลกสดใสใส่ใจ vitamin A ซึ่งทางด้านนายแพทย์เจษฎาฉายคุณรัตน์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สิบสอง เปิดเผยค่ะว่า งานมหกรรมวันสำคัญวัน vitamin A เขตสุขภาพที่ สิบสอง ค่ะจัดขึ้นนะคะเพื่อต้องการที่จะกระตุ้นเรื่องของสถานการณ์การระบาดและการเสียชีวิตจากโรคหัด ซึ่งพบว่ามีความชุกของภาวะการขาดวิตามิน A ร้อยละ ยี่สิบเก้า ถือเป็นพื้นที่ขาดวิตามิน A ระดับรุนแรงค่ะ ซึ่งจากข้อมูลการสำรวจยังพบอีกว่าเด็กมีการเจริญเติบโตสูงดีสมส่วน เพียงร้อยละ ห้าสิบจุดสี่หก เด็กมีภาวะทุพโภชนาการหรือภาวะอาการเตี้ยร้อยละ ยี่สิบสองจุดเก้า เด็กอยู่ในภาวะผอมร้อยละ แปดจุดเจ็ด น้ำหนักน้อยร้อยละ ยี่สิบสอง ค่ะ เด็กที่มีภาวะขาดวิตามิน A และทุพโภชนาการ จะมีอาการออกทางผิวหนังทางตา มีผลทางสมองและทักษะการเรียนรู้ ซึ่งคุณหมอบอกนะคะว่าวิตามิน A ถือเป็นสารอาหารสำคัญ และก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อสุขภาพ โดยมีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลงของเซลล์เยื่อบุต่างๆ รวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันโรค ช่วยในการมองเห็นกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งวิตามิน A ค่ะจะมีมากในไข่นมสด ตับสัตว์ ผักผลไม้ที่มีสีเขียวเข้ม และสีแดงสีส้มที่มีและหาง่ายในพื้นที่ภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งแครอทฟักทองมะละกอสุก มะม่วงสุก ผักกูด ตำลึง ผักหวานใบยอ ผักกวางตุ้ง หรือผักคะน้าเป็นต้น ส่วนการป้องกันและการแก้ไขปัญหานะคะจำเป็นจะต้องเสริมวิตามินเหล่านี้ให้กับเด็กตั้งแต่อายุ หก เดือนถึง ห้า ปีในพื้นที่เสี่ยงค่ะ และก็พื้นที่เด็กที่มีภาวะทุพโภชนาการ ซึ่งวิตามิน A ที่ให้จะอยู่ในรูปแบบแคปซูลเล็กๆ นอกจากการเสริมวิตามินแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องส่งเสริมเรื่องของการบริโภคอาหารที่มีวิตามิน A สูง ดูแลภาวะโภชนาการตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์ การตรวจครรภ์ตามนัดทุกครั้ง หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรควรกินอาหารให้ครบทุกกลุ่ม ส่วนเด็กในกลุ่มปฐมวัยในช่วง หก เดือนแรกควรกินนมแม่อย่างเดียว และกินอาหารตามวัยจนมีอายุ ห้า ปี ซึ่งสำหรับภายในงานวิชาการในครั้งนี้นะคะ ได้มีการให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ รวมไปถึงหน่วยแพทย์นะคะ ในการที่จะกลับไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างด้วยค่ะ